คนที่ทำของใส่มึงอะคือคนที่ดูดวงให้มึง เขาจะเอาดวงมึง
กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงหนักมากบนโลกโซเชียล เมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่งได้นำเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าผ่านรายการ The Ghost Radio โดยเธอเล่าว่าเธอชื่อปอย ขอออกมาแชร์ประสบการณ์การดูดวง แต่กลับเจอเรื่องราวน่ากลัว ปอยเล่าว่าเมื่อ2 ปีก่อนเธอมีงานมีเงินชีวิตดีมาก แต่อยู่ๆเพื่อนก็แนะนำว่าให้มูด้วย เพื่อนบอกว่าคนรวยๆเขามักจะมีหมอดูประจำตัว ซึ่งตัวเองก็เชื่อเพื่อน ปอยเลยลองไปหาหมอดูตามโซเชียล จนกระทั่งมาเจอหมอดูคนนี้ ผ่านคลิปวิดีโอการรีวิวของอินฟูคนหนึ่ง ปอยได้ติดต่อไปดูดวงกับหมอดูคนดังกล่าว ยอมรับเลยว่าเขาดูดวงแม่นมาก และด้วยความที่หมอดูพูดจาดี สุภาพ และดูใจดีมากๆ ทำให้เธอเกิดความไว้ใจ และเดินทางไปที่บ้านของหมอดู ซึ่งหมอดูสั่งอะไรเธอก็ยอมทำตามหมด เสียเงินเท่าไหร่ก็ยอม ให้กินเนื้อดิบก็ยอม ให้เลี้ยงหุ่นพยนต์ก็ยอม เรียกว่าบอกอะไรทำหมด หลังจากนั้นชีวิตของเธอจากที่ดีๆก็เปลี่ยนไป เจอเหตุการณ์แปลกๆ สุดท้ายเพื่อนของเธอก็รีบพาเธอไปแก้ของ เพราะเชื่อว่าหมอดูรายนี้พยายามขโมยดวงของเธอ โดยเรื่องราวของปอยถูกพูดถึงจนกลายเป็นกระแสโด่งดัง หลังจากนั้นโซเชียลก็ไปขุดคลิปของโปแปง อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่ง ที่เคยเล่าประสบการณ์ที่เคยเจอเกี่ยวกับหมอดู ซึ่งเรื่องราวคล้ายกับปอยอย่างมาก เรื่องราวของหมอดูคนนี้พีคสุดๆ เพราะมีการคาดเดาว่าหมอดูคนนี้เป็นใคร เพราะปอยได้ทิ้งท้ายว่าตอนนี้หมอดูคนนี้ดังมาก ค่าดูหลักหมื่น และดูดวงให้กับเหล่าดาราแถวหน้ารวมถึงเซเลบริตี้คนดังๆในเมืองไทยจำนวนมาก ล่าสุดรายการโหนกระแสได้นำเรื่องนี้มาพูดคุย โดยมี ปอย - โปแปง คุณแม่และพี่แจ็คเจ้าของรายการ The Ghost มาพูดคุยในรายการ ซึ่งการพูดคุยนั้นก็มีการเล่าประสบการณ์ที่ Poi - โปแปงได้เจอ ซึ่งเรื่องนี้เสียงแตกเป็นสองฝ่าย เนื่องจากว่าปอยเป็นนักเขียนนิยาย คนก็มองว่าเรื่องนี้แต่งขึ้นหรือไม่ แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอเจอมาจริงๆ ทางด้านของนาฟหลานสาวแพทณปภา ก็ออกมาเขียนเล่าว่าเธอก็เคยดูดวงกับหมอดูคนนี้เช่นเดียวกัน นาฟเล่าว่าตนเองไปดูมา3 รอบ และยอมรับว่าเขาดูแม่นจริงๆ ศาสตร์ของเขาในการดูคือศาสตร์แม่มดหมอดูเป็นคนพูดเพราะ ปากหวาน ซึ่งน้ำไม่ได้มีการรับของอะไรมาบูชา ที่เลิกดูเพราะว่าราคาค่อนข้างสูง เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ปอยยืนยันว่าเสียเงินให้กับหมอดูคนนี้ไปประมาณ2 ล้านบาท ส่วนโปแปงโดนไปประมาณ 200,000 บาท สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นหมอดูคนไหน แต่การออกมาเล่าเรื่องนี้นั้นเพราะอยากแชร์เป็นอุทาหรณ์ ไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีใคร ในส่วนของคนที่ไม่เชื่ออาจจะมองว่าเรื่องนี้ไร้สาระ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเองก็ไม่เป็นไร เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบังคับให้ใครเชื่อไม่ได้ กว่าจะผ่านเรื่องนี้มาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ทั้งคู่บอกว่าจะไม่ไปดูดวงที่ไหนอีกแล้ว เอาเป็นว่าเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงๆนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม การดูดวงไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องมีสติในการเชื่อ จริงๆอาจจะใช้เป็นแค่แนวทางในการดำเนินชีวิต สุดท้ายแล้วดวงของเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับตัวเราว่าจะปฏิบัติตนอย่างไรนั่นเองค่ะ แต่ในส่วนเรื่องของการทำของมีจริงหรือไม่ แอดไม่กล้าฟันธงนะคะ แต่ที่แน่ๆ อย่าทำใส่แอดเลยนะคะ แอดกลัวแล้วจ้า